ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามให้ด้วยนะคะ น้องโดม พี่แก้วกำลังเล่าถึงความรักของพ่อกับแม่พี่แก้วนะ ต้นกำเนิดที่พี่แก้วจะเกิดมายังไง เสร็จแล้วก็ นั่นแหละ นอนในกระด้งแล้ว แล้วผ้าถุง ผ้าอ้อมเขาก็จะฉีกผ้าถุงของแม่แหละ ผืนเก่าที่เขาแบบ ที่นี่แล้วสมัยก่อนมันไม่มีที่ซื้อเนาะ เขาก็ฉีก แล้วทางที่บ้านมันก็จะเป็นถนนทางเกวียนทั้งนั้นเลย คิดถึงว่าความอดทนของพ่อ ปั่นจักรยานไปหาแม่ 200 กว่าโล ไปวันเว้นวันนะ แม่บอก ด้วยความคิดถึงอะ ไปจีบแม่ สาวเมืองน่านกับหนุ่มเชียงราย ค่ะ น้องโดมหายหรือพี่แก้วหาย พี่แก้วไม่ได้หายนะ แต่พี่แก้วยังอยู่ แต่น้องโดมอะหายไปเลย คิดถึงจ้า คิดถึง ที่บ้านหนาวไหมคะน้องโดม น้องโดมไปคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปพี่แก้วด้วยนะ พี่แก้วจะได้ไปหา เพราะเราไม่เจอกันนานมันก็จะหากันไม่เจอเนาะ จำได้สิ จำได้ทุกคนแหละที่มาช่วยพี่แก้วสมัยก่อนอะ ถ้าไม่มีเพื่อนๆ ทุกคน น้องๆ ทุกคนก็ไม่มีวันนี้หรอก หนาวเนาะ กรุงเทพฯ ก็หนาวค่ะ หนาวมากเลยด้วย นี่แม่เลยทำข้าวคลุกงาให้กิน เป็นนายพันแล้วเหรอ โอ้ย ยินดีด้วยนะ ผู้พันคนใหม่ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ เป็นข่าวที่ดีมาก อีกหน่อยก็จะได้เป็นพันเอก พันเอกพิเศษ ได้อยู่ถึงนายพลเลยนะคะ ขอให้ได้เป็นนายพลเลยนะ แต่พี่แก้วอีกปีพี่แก้วก็จะเกษียณแล้วล่ะ อยู่ดูความสำเร็จของน้องๆ นะคะ ยินดีมากๆ เลยค่ะ นี่ พี่แก้วก็ยังอยู่ที่เดิมแหละ อยู่โรงเรียน กบ. เหมือนเดิม จะเกษียณที่นี่แหละ ไปดูแม่กินข้าวเนาะ เดินไวนิดนึง
อร่อย อร่อย
แม่กินข้าวแล้ว
อร่อยแบบโบราณ
เนี่ย กินข้าวกับต้มจืดหัวไชเท้า จานลายสวยเหมือนเดิม นี่วันนี้ลายดอกกุหลาบ ลำก่อ ลำแต๊ๆ แม่ว่า
มันหนาวอะ กินร้อนๆ
<laughs> ทำเองอร่อยเอง นี่ ของกับข้าวจะอร่อยอยู่ที่คนกิน นี่ อยู่ที่คนชอบเนาะ ลำแต๊ๆ เจ้า กินข้าวไหมเจ้าชาย มัมมัมมัม
กิ๋นเป๋นไหมอะ หัวไชเท้า
<laughs> แม่บอกว่าทานด้วยกันไหม อร่อย อร่อย อร่อยมากๆ ค่ะ หัวไชเท้า บ้านคุณชายเรียกอะไรก็ไม่รู้ แก้ว แก้ว ภาษาอังกฤษปึก ปึกแปลว่าโง่ <laughs> ตกภาษาอังกฤษ ตอนเรียนนี่เกือบไม่รอด เฮาตึงกั๋วฝรั่งเนาะยายเนาะ คนไทยนี่นะ
กั๋วนั้นแล้วหัน
อู้ฝรั่งก็ซวกเนี่ย ถามมัน ถามเจ้าน่ะ
มากิ๋นก๋วยเตี๋ยวอะ เก๋เหรอ อ้าว คุณจะเอาอะไรสิ เอา ยาย
จะอันน่ะ อยากได้อะไรชี้เอา
แล้วก็ชอบมากิ๋นร้านยายนะ ชอบคนแก่ สองคนผัวเมียน่ะ
ฝรั่งตึงกู้กะ เขามาจูไหนให้บ้านเฮา
เขาท่องเที่ยวอะ
อ๋อ เขาก็แวะกิ๋นนะกะ เจอของ ผู้คนก็อยากกิ๋นของเยอะแยะ แล้วบ้านๆ มันถูกดีตวยแล้วก็ลำเนาะ
มานั่งกิ๋น
บางทีก็อินดูคนเฒ่า
อร่อย
เออ
เออ 10 นะ พยายาม 10